สวัสดีครับ เรื่องวุ่นๆนะครับสำหรับคนขับ Grabfood หรือ Rider Grab นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความแจ้งเตือนมาว่านะครับ หากต้องการใช้แอปพลิเคชันนี้ต่อให้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทาง Rider ก็ได้เช็คแล้วว่าเออ ก็ Android สิบสาม แล้วนี่ ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วจะให้ไปอัปเดตอะไรอีกนะครับ จากการตรวจสอบขณะนี้ระบบแอปเกิดความขัดข้องชั่วคราวนะครับ ทำให้ไรเดอร์ ทำให้ partner นะครับ บางส่วนได้รับข้อความแจ้งเตือนดังกล่าว ทั้งนี้สามารถรับงานได้ตามปกตินะครับ คืออะไรนะครับไรเดอร์หลายคนก็งงนะครับ ว่าอยู่ดีก็เตือนให้อัปเดตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการอัปเดตซอฟต์แวร์มือถือเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะ แล้วมันก็ไม่ขึ้นอยู่กับ Grab ด้วยนะครับ ซึ่งข้อความพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องเตือนขึ้นมาป่ะ เออ มัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ กับ Grab นะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราด้วย มันขึ้นอยู่กับมือถือยี่ห้อนั้นๆ ว่าเขาแถมแพรมาหรือเปล่า ถูกปะ ทีนี้เขาจะมี อ่า อัปเดตเวอร์ชัน Android นะครับ อ่า สองเวอร์ชัน หนึ่งเวอร์ชัน อะไรก็ว่าไปที่เขาโฆษณาถูกปะ อันเนี้ยถ้าไรเดอร์บางท่านไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็อาจจะงงว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีมาเตือนฉัน บางคนบ่นอยู่นะ บางคนว่างานไม่เข้าก็มี แต่บางคนก็บอกว่างานเข้าปกติก็มี งั้นแสดงว่ามันเกิดบั๊กอะไรบางอย่าง แล้วข้อความแบบเนี้ย มันไม่ควรมีในระบบถูกปะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Grab อะ Grab ไม่ได้เป็นคนพัฒนามือถือ ข้อความพวกนี้ก็ไม่ควรปะ ข้อความพวกนี้มันต้องไปอยู่ใน ในตัวของ Play Store คืออาจจะบอกว่า อ่า Grab Support เฉพาะ อ่า Android สิบ ขึ้นไป ต่ำกว่านี้อาจจะใช้ Grab ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันควรจะไปอยู่อย่างเงี้ย ไม่ มันไม่ควรไปอยู่ตรงนี้ แล้วไรเดอร์บางคนเนี่ย เขา เขาไม่รู้ก็ต้องเสียเวลาแชทไปหา ซี เอส แล้ว ซี เอส ก็ต้องรับเรื่องโดยไม่ใช่ โดยใช่เหตุอะ เสียเวลาโดยใช่เหตุถูกปะ ซึ่ง ซี เอส เนี่ย เอาไปทำหน้าที่ปกติดีกว่าไหม ต้องมานั่งรับเรื่องพวกนี้ด้วยความผิดพลาดอะไรของคนของระบบประมาณเนี้ย ถูกปะ นะ คือมันไม่ควรอะ เออ มันไม่ควรนะครับ เรื่องนี้ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับ ที่กันบ่นกันช่วงนี้เลยคือนะครับ partner กดเงินไม่ได้เงินครับ ถอนเงินไม่ได้เงินล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ บางคนไม่ได้เป็นเฉพาะ Grabfood นะ Grab Car ก็เป็นนะ เฮียไปอยู่ในกลุ่ม Grab Car เป็นเหมือนกัน กดเงินไม่ได้เงินครับ ถอนเงินไม่ได้เงิน partner สามารถทำเรื่องถอนเงินได้อีกครั้งโดยจะได้รับเงินภายใน สามถึงสี่ วัน ปกตินี่ภายในครึ่งชั่วโมงนะ หรือบางทีกดไปถึง สิบ นาทีก็ได้แล้วนะ นี่ก็เนื่องจากระบบอาจจะเกิดความล่าช้า ทั้งนี้ Grab ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จะแจ้งให้ทราบอีกทีโดยภายหลัง อ้าว ที่ ที่เรื่องนี้ จะแจ้งให้ทราบแต่เรื่อง Grab Finance หักเงินน่ะหักตรงเป๊ะทุกเช้า ถึงเวลาหักถึงเวลาหัก นะ นะครับ พวกนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีก็อย่างหนึ่งคือตัวเราเองต้องมีเงินสำรอง นะครับอันนี้ก็ต้องให้ทางบริษัทเป็นคนแก้ไปแหละสุดท้ายแล้ว เรา จี้เข้าไปมันก็เสียเวลา ซี เอส ที่จะไปนั่งตอบคำถามที่จะเป็นไรเดอร์ที่มันมีปัญหามากกว่าเรา ถูกปะอันนี้ก็คือแค่รับรู้แล้วกันว่าโอเคช่วงเนี้ยมันต้องช้าแน่นอนบางเนี่ยวันนี้บางคนกดร้อยหนึ่งก็ได้ช้าบางคนกดต่ำกว่าห้าร้อยได้เร็วบางคนกดต่ำกว่าพันก็ได้เร็วก็มีแต่บางคน ได้เร็วได้ช้าสลับกันเลยนะคือบางวันนี้มีคนมาโพสต์ว่าให้กดต่ำกว่าห้าร้อยแต่สุดท้ายแล้วอะบางคนก็ไม่ใช่ว่า ผมเขาบอกว่าผมก็กดต่ำกว่าห้าร้อยนะ ก็ได้ช้าเนี่ย รอมาหลายชั่วโมงเลยไม่ได้ บางคนนี่ครึ่งชั่วโมงก็ได้แหละนะครับระบบน่าจะทำการอัปเดตอะไรบางอย่างอยู่ นะครับยังไงก็ ต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมเงินไว้สำรองไว้ด้วย นะครับอย่า อย่าหวังว่าเออ กดไวกดไวเนี่ยอยู่ดีระบบมีปัญหาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วยังแก้ไม่หายเลย นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้แบบมานั่งรับผิดชอบอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายรายวันอยู่ทุกวันอยู่แล้วถูกปะวิ่งเสร็จเย็นก็ต้องเงินไปจ่าย ฮะอันนี้กลายเป็นว่าแบบต้องมานั่งเสียเวลาต้องไปหาหยิบยืมคนอื่นมาอีก อ่ะเคสนี้ก็ทำให้รู้แล้วว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งไปฝากความหวังอะไรมากมาย นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ช่อง Amin ที วี ให้เฮียตี๋ในทุกช่องทางด้วยนะครับมีข้อมูลอะไรก็ แอด Amin TV เข้ามาเลยนะครับส่งข้อมูลส่งรูปมาสอบถามอะไรที่พอตอบได้ก็จะตอบอะไรที่จะตอบไม่ได้ก็อาจจะแบบ อันนี้ข้อนี้ก็จะไม่ทราบจริงๆนะครับต้องขออภัย นะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยช่วงนี้เฮียก็ไปเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับ สะพานใหม่นะครับก่อนถึงตลาดยิ่งเจริญแวะผ่านมาแถวสะพานใหม่แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับสวัสดีครับ